Hi, Lisa.
Hey, Sanoop.
Where are you going?
I'm going to the office.
Can I go with you?
Sure, come on.
Thank you. Let's go.
Let's go. <laughs> Oh,
Oh.
oh. What happened? I can't move.
Oh. Let me check. Oh, I can fix it.
Oh, okay.
โอ้แค่นี้เองซ่อมได้
One eternity later.
โอเค finish.
Oh, perfect. But look at your hands. They are dirty.
Oh my god.
Oh no.
อุ้ยมือเลอะหมดเลยอ่ะคราบอะไรเนี่ยน้ำมันเหรอโอ้ยลิซ่า please go get the hand cleaner. You can ask Shampoo.
Okay, sure.
Thank you.
Hey, shampoo, can I get the hand cleaner?
What?
Cleaner? For the hands?
Oh, hair. Okay, hair.
Yeah.
Okay, you go to Pisnok. I come to.
Okay, perfect. See you.
Okay.
<laughs>
A few moments later.
อ้าวพี่นุ๊กรถเสียเป็นไรอะ
รถเสียตายไม่ดีเลยเอ้ยไม่ใช่โซ่พี่หลุดนะสิเอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ไหนชมพูดูมือพี่สิเลอะหมดเลยอะ
เลอะหมดเลยอะ
ไงดีอะลิซ่า where is the hand cleaner?
I have the hand cleaner. Should we go to the washing room?
Thank you.
Hey, let's go.
Okay, <laughs> let's go.
โอเค ล้างมือดีกว่า เลอะหมดแล้วเนี่ย อุ๊ยทำไมล้างไม่ออกเลยเนี่ยอุ้ยทำไมอ่ะ ตายแล้ว hand cleaner อะไรเนี่ย ดูหน่อยสิ โอ้โห เอ้า นี่มัน hair cleaner อันนี้มันแชมพูสระผมเนี่ย ไม่ใช่ครีมล้างมือ โอ้ยชมพู ทำไมแบบนี้เนี่ย โอ้ยตายละ ชมพูเอาอะไรมาให้พี่เนี่ย
อ้าวอะไร
Oh, it's hair cleaner, no hand cleaner shampoo.
อ้าวก็หนูไม่รู้ลิซ่าบอกว่าอะไร
Oh.
hand อย่างเงี้ยหนูก็เลยเอา hair มาให้เลย
มันใช้ได้ที่ไหนละชมพูดูมือพี่สิเนี่ยโอ้โห
ล้างไม่ออกเลยเนาะ
แบบนี้ต้องไปหาอาจารย์ปู่ละโอ้ยไปชมพู and ลิซ่า follow me.
โอเค go.
อาจารย์ปูหนูมีเรื่องให้ช่วย
อ้าวมาอีกแล้วสาวเจ้าปัญหาจะทำอะไรมาแล้วเนี่ยว่าแต่พาใครมาเหรอ
อ๋อคนนี้
อาจารย์ปูไม่เคยเจอเลย
ชื่อลิซ่า
เหรอ
ใช่
ลิซ่าแบล็คพิงค์ใช่ไหม ฮัลโหล
หนูเจนนี่ค่ะ
เหรอ
งั้นหนูก็โรเซ่
งั้นอาจารย์ปู่ก็ต้องเป็นจีซูนะสิ โอ้โห ว่าแต่มีปัญหาอะไรมาให้อาจารย์ปู่ช่วย
ก็จักรยานหนูสิอาจารย์ปู่โซ่มันหลุดอ่ะแล้วหนูก็ไปซ่อมเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย
อื อ อ้าวแล้วทำไมไม่ล้างมือให้เรียบร้อยล่ะ
หนูไปล้างแล้วแต่มันล้างไม่ออกอาจารย์ปู
แล้วเอาอะไรล้าง
เนี่ยหนูใช้ตัวนี้อาจารย์ปู
ไหนดูสิ
นี่เลย
อ๋อนี่มันแชมพูสระผมของอาจารย์ปู่เนี่ยมันจะไปล้างออกได้ยังไง
เอ้าก็ชมพูบอกอ่ะ
หนูไม่รู้อ่ะกลิซาบอกหนู hair อะไรเงี้ยหนูไม่รู้หนูหยิบมาให้เลยเนี่ยแชมพูเลย
Hand ไม่ใช่ hair ชมพูโอ้ยอาจารย์ปูดูสิ
นี่ไงตัวต้นเหตุนี่มันต้องตัวนี้ Hand Cleaner ครีมล้างมือของ Wuerth คุณสมบัติของเขาก็คือมีเม็ด bead scrub ขจัดคราบสกปรกได้ดีมากคราบน้ำมันที่มันอยู่ในซอกเล็บเนี่ยแบบนี้ขจัดออกได้ดีมากเลยไม่ระคายเคืองผิว
อืม ค่ะ
ทำให้ผิวนุ่มค่า pH เป็นกลางแล้วก็เวลาเราไปล้างมือนะคราบของครีมล้างมือเนี่ยไม่ทำให้ท่ออุดตัน
อืม
ใช้ดีมากเลยตัวเนี้ย
แล้วตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะอาจารย์ปู่
หาซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ
อืม งั้นอันนี้หนูขอยืมไปก่อนนะอาจารย์ปู
อ้าวอีกแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เที่ยวที่แล้วยังไม่ได้คืนเลยนะเราเนี่ยเฮ้ยตลอดเลย อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดแชร์
กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีจากเรา
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับงานช่างสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลยครับไม่ว่าอะไรอะไรก็ซ่อมได้เพราะเราคือซ่อมได้ by Wuerth บ๊ายบาย